สวัสดีครับ ครั้งนี้เราก็จะมารีวิว ดี เอ็กซ์ Grid Knight และ Goldburn หลังจากที่เมื่อครั้งที่แล้วนะครับ ผมได้รีวิว ดี เอ็กซ์ Gattai Ryujin Dynazenon ไปแล้วนะฮะ ครั้งนี้นะครับก็มาเพิ่มเสริมทัพจากคราวที่แล้วนะครับ กล่องนี้ก็จะเป็นกล่องที่ออกมาทีหลังนะฮะ ก็จะเป็นตัวของ Grid Knight แล้วก็ Goldburn ซึ่งแน่นอนว่าทั้งหมดนี่สามารถรวมร่างกับ Dynazenon กลายเป็น Kaiser Gridknight ได้นะครับสำหรับหน้ากล่องนะครับก็จะเป็น art ซี จี จากตัวของเล่นแบบนี้นะครับ ขนาดของกล่องเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับ เท่ากับกล่องของ Dynazenon เลยนะฮะ ด้านข้างกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ด้านหลังกล่องรอบนี้เนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับ มาเป็นสีดำแบบนี้เลยนะฮะ ด้านข้างกล่องอีกข้างก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เหมือนกับอีกข้างเลยสำหรับกล่องก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่าดีไซน์ของกล่องเนี่ย Dynazenon สวยกว่านะครับ ตัวนี้มันเหมือนกับว่ามาเป็น part เสริมเฉยๆครับ ซึ่งนอกจากกล่องนี้นะครับ เขาก็ให้อันนี้มาด้วยนะ นั่นก็คือแจ็คเก็ตนะครับ เอาไว้สวมกล่องของ ดี เอ็กซ์ Dynazenon กับ ดี เอ็กซ์ Gridknight และ Goldburn อันนี้นะฮะ เดี๋ยวจะลองสวมดูนะครับ พอสวมแจ็คเก็ตเข้าไปแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทำให้กล่องเนี่ยมันหนาขึ้นเท่าตัวเลยนะครับ เพราะว่าข้างในเนี่ยมันมีอยู่สองกล่องนะฮะ ก็จะเป็นตัว Dynazenon กับ Gridknight แล้วก็ Goldburn นะฮะ ข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็น art จากตัวของเล่นนะ ก็จะเป็นรูปของ Kaiser Gridknight ตัวนี้มีเขียนว่า再び聖人の力合わせる時だหรือว่าคือประโยคเด็ดตอนที่ Gridknight บอกว่าได้เวลารวมพลังของทุกคนอีกครั้งแล้ว ด้านข้างกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมี line up ตั้งแต่ตัว Dyna Soldier นะครับ ลงมาจนถึง Gridknight แล้วก็ Goldburn ว่าสามารถรวมร่างกันได้แบบไหนบ้างนะฮะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ผมชอบมากเลยนะฮะ จะเป็นภาพสไตล์อนิเมะนะครับ ก็จะเป็นตัว Kaiser Gridknight นะครับ ข้างหลังก็จะมี Gridknight แบบนี้ ซึ่งอันนี้มันจะไปคล้ายกับกล่องของ ดี เอ็กซ์ Full Power Gridman นะครับ เราก็จะเอากล่องเนี่ยไปตั้งโชว์ได้คู่กันเลยนะครับ ด้านข้างกล่องอีกข้างก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็จะเป็น line up เหมือนกันนะครับพร้อมกับบอกว่า Dyna Soldier เนี่ยสามารถเอามาทำเป็น Dynamic Cannon ให้กับ Gridknight ถือได้นะฮะ แล้วพอรวมกันทั้งหมดแล้วเนี่ยก็จะกลายเป็น Kaiser Gridknight นั่นเองนะครับ พอดูด้านบนมันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็จะเห็นกล่องของ ดี เอ็กซ์ ทั้งสองอยู่แบบนี้นะฮะ ออกมาสวยเลยนะครับ พอมาเรียงกันแบบนี้ ตัวกล่องแล้วก็แจ็คเก็ตที่ให้มาก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวไปแกะดูข้างในกันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างฮะ เมื่อแกะออกมาจากกล่องเราก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ กล่องเบ้อเร่อเลยนะครับ แต่ว่าแกะออกมาตัวนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวลองมาดูรายละเอียดใกล้ๆพร้อมมาจุดขยับกันทีละตัวเลยนะฮะ เริ่มดูกันที่ตัว Gridknight นะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยมองเผินๆก็จะเหมือนกับตัว Gridman ใน ดี เอ็กซ์ Full Power Gridman เลยนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าได้ลองจับแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่ามันต่างกันมากเลยนะครับ เพราะว่าตัว Gridknight เนี่ยมันแข็งแรงกว่าเยอะเลยนะฮะ ข้อต่อของตัว Gridman เนี่ยมันค่อนข้างจะหลวมๆนะครับ แต่ว่า Gridknight เนี่ยแน่นทุกข้อเลยนะฮะ อันนี้ไม่ใช่เพราะว่าเป็นของใหม่ด้วยนะครับ เพราะว่าตัว Gridman เนี่ยเพิ่งแกะมาจากกล่องก็หลวมเลยนะครับ จุดขยับก็จะเหมือนกับของ Gridman ทุกอย่างเลยนะฮะ หัวก็จะเป็น ball joint นะครับ สามารถขยับได้อิสระ แต่ว่าตรงคอนี่ขยับไม่ได้นะครับ แล้วก็ช่วงลำตัวจะขยับไม่ได้เลยนะครับ เพื่อความแข็งแรงเวลารวมร่างเป็น Kaiser Gridknight นะครับ ส่วนเกราะไหล่นะครับเป็น ball joint นะครับ สามารถขยับได้แบบนี้นะฮะ หัวไหล่สามารถยกขึ้นได้ถึงขนาดนี้นะครับ แล้วก็สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ ข้อศอกเป็น single joint นะครับ สามารถงอได้ถึงขนาดนี้ ช่วงแขนท่อนล่างก็สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ ข้อมือก็เป็น ball joint นะครับ สามารถขยับได้อิสระ ช่วงต้นขาก็จะเป็น ball joint นะครับ สามารถยกขึ้นได้ขนาดนี้ แล้วก็ไปข้างหลังได้ขนาดนี้ หัวเข่าเป็น single joint นะครับ สามารถงอได้เป็นรูปตัว L แบบนี้นะฮะ แล้วก็ข้อเท้าสามารถขยับลงได้ขนาดนี้ แต่ว่าขยับขึ้นไม่ได้นะฮะติดโดยรวมแล้วนี่จุดขยับก็จะไม่ได้เยอะมากนะฮะก็จะติดนู่นติดนี่เพราะว่าจำเป็นจะต้อง fix เอาไว้เพื่อใช้ในการรวมร่างนะฮะก็จะเหมือนกับตัวกริดแมนนะครับเทียบขนาดกับโรบอททามาชิกันดั้มก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะฮะกันดั้มก็จะตัวเล็กกว่านิดหน่อยนะครับเทียบขนาดกับกริดแมนจากตัว ดี เอ็กซ์ Full Power Gridman ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับขนาดก็เท่ากันเลยนะครับแต่ว่าตัวกริดไนท์จะดูสูงกว่าหน่อยเพราะว่ามีหูยาวๆข้างๆนี้นะฮะเทียบขนาดกับไดนาเซนอนก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะฮะตัวค่อนข้างเล็กเลยนะครับสูงเท่าขาไดนาเซนอนเองนะฮะซึ่งก็ไม่แปลกนะครับเพราะว่าเขาจะต้องไปเป็นส่วนคอตรงกลางของไคเซอร์กริดไนท์นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากได้สเกลตัวกริดไนท์กับตัวไดนาเซนอนเท่าๆกันเหมือนกันในอนิเมะนะครับก็ต้องไปซื้อโมเดลอยกับ Figma กริดไนท์นะครับซึ่งผมก็สั่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวถ้าของมาก็จะเอามารีวิวให้ดูกันนะฮะ สำหรับของที่ให้มานะครับก็จะมีมือจับอาวุธหนึ่งคู่ part ด้ามจับเอาไว้ติดที่โกเบิร์นตอนที่แปลงร่างเป็นโล่ขาตั้งสำหรับเอากริดไนท์ไปยืนบนหลังของไดนาเร็กซ์ part ผ้าคลุมสำหรับตอนที่รวมร่างเป็นไคเซอร์กริดไนท์ กริดโดไนโตสตอร์มอันนี้ก็เอามา pose ไว้เป็นท่ากริดไนท์ Storm นะครับเป็นท่าโจมตีประจำตัวของกริดไนท์นะฮะถึงจุดขยับจะน้อยนะครับแต่ว่าก็ยังสามารถ pose ท่านี้ได้อยู่นะฮะก็ถือว่าโอเคนะครับกริดโดไนโตคาริบา อันนี้ก็เอากริดแมนคาลิเบอร์มาให้กริดไนท์ถือได้นะครับตรงมือที่จับอาวุธเนี่ยเขาทำมาให้พอดีเลยนะครับกับด้ามจับของกริดแมนคาลิเบอร์นะฮะก็จะสามารถทำเหมือนกันในอนิเมะได้นะครับที่กริดไนท์ใช้กริดแมนคาลิเบอร์เนื่องจากตัวกริดไนท์เนี่ยเหมือนกับตัวกริดแมนแทบจะทุกอย่างเลยนะครับก็เลยทำให้สามารถรวมร่างกับพวก Assist Weapon ของกริดแมนได้ด้วยนะฮะอันนี้ก็รวมกันเป็น Max Grid Knight นะครับซึ่งไม่มีในอนิเมะนะฮะแล้วก็ยังสามารถเอามารวมกับ Dyna Striker เป็น Grid Knight Striker Combine ได้ด้วยนะฮะซึ่งอันนี้ก็ไม่มีในอนิเมะนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นอีกลูกเล่นหนึ่งที่ตัว ดี เอ็กซ์ เนี่ยสามารถทำได้นะนั่นก็คือการแปลงร่าง Dyna Soldier เป็นโหมดปืนใหญ่ Dynamic Cannon ให้กับ Grid Knight นะครับวิธีการก็ไม่ยากนะฮะเริ่มจากส่วนหัวนะครับขั้นแรกก็ให้พับเข่าลงไปนะครับแล้วก็หมุนหัว Dyna Soldier ไปด้านหลังแบบนี้จากนั้นก็กางตรงส่วนเกราะหน้าอกแล้วก็เกราะด้านหลังขึ้นมาแล้วก็ดึงขึ้น เหมือนกับตอนเป็น Dyna Rex เลยนะครับ จากนั้นก็มาที่ส่วนขานะครับก็ติดขาทั้งสองข้างนี้เข้าด้วยกันนะฮะ แล้วก็พับกรงเล็บ ทั้งสองข้างจากนั้นมาที่ส่วนแขนนะครับให้พับแขนลงมา ข้างล่างแบบนี้หมุนตรงต้นแขน ให้ขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะครับ แล้วก็งอแขนนิดนึงจัดทรง ให้ได้ประมาณนี้นะฮะอีกข้างก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ จากนั้นตรงหางของ Dyna Soldier จะกลายเป็นไกปืนนะครับให้จัดทรงอยู่ที่ประมาณนี้เมื่อแปลงเป็น Dynamic Cannon แล้วก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะพอเอามาให้กริดไนท์ถือแล้วเนี่ยดูเท่มากเลยนะครับแต่ว่าก็ด้วยเนื่องจากน้ำหนักของตัว Dynamic Cannon นะครับทำให้ต้องจัด balance ดีๆนะครับกว่าจะยืนได้ Dynamic Fire อันนี้ก็ pose เป็นตอนที่ยิง Dynamic Fire นะฮะ ก็จะเป็นการยิงเปลวไฟออกไปจากปากกระบอก Dynamic Cannon นะฮะ ต่อไปมาดูที่ตัวของ Goldburn นะครับ ตัว Goldburn นี่ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับ ในเรื่องของสีที่ลงมาให้เนี่ย สีทองเขาค่อนข้างจะโอเคเลยนะฮะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สวยมากเลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้จะต้องเป็นเกราะหน้าอกของ Kaiser Gridknight ตรงส่วนหน้านี่ก็ทำ detail มาได้ดีมากเลยนะฮะ ลงสีไม่เลอะเลยนะครับ ส่วนหัวนี่ก็จะมีจุดขยับตรงส่วนปากนะครับ สามารถอ้าได้แบบนี้ แล้วก็หัวสามารถงอลงได้ขนาดนี้ แล้วก็ขึ้นได้ขนาดนี้ ส่วนตรงช่วงลำคอนี่ก็ขยับไม่ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะ pose เหมือนกับว่าเขากำลังบินอยู่นะฮะ เราก็สามารถทำให้เขาเชิดหน้าขึ้นได้นะครับ ด้วยการถอดตรงส่วนคอออกนะฮะ แล้วก็ เปลี่ยนตำแหน่งที่ติดมาติดตรงนี้แทนนะฮะ แล้วก็เอาส่วนนี้ลงไปแบบนี้ เท่านี้ Goldburn ก็จะเชิดหน้าขึ้นแล้วนะครับ ก็จะทำเป็นเหมือนกำลังบินได้ ส่วนของปีกนะครับ ก็จะมีจุดขยับเป็นบานพับนะฮะ สามารถขยับได้แบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะสามารถหมุนขึ้นลงได้แบบนี้นะฮะ ส่วนของต้นขานะครับ ก็จะเป็นบอลจอยนะฮะ สามารถขยับได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนของกรงเล็บนะครับ สามารถขยับได้แบบนี้ ส่วนหางก็มีจุดขยับมาให้นิดหน่อยนะครับ สามารถขยับตรงนี้ได้นะฮะ ซึ่งจุดขยับส่วนมากนะครับ มันก็จะเป็นจุดที่เอาไว้ใช้เวลารวมร่างนะฮะ พับปีกแล้วก็ลองให้มาเกาะที่นิ้วดูก็จะได้แบบนี้นะครับ อันนี้ค่อนข้างจะเหมือนกับในอนิเมะเลยนะฮะ เพราะว่าในอนิเมะตอนแรกเขาก็ตัวเล็กก่อนนะฮะ ถึงจะไม่ได้เล็กขนาดนี้ก็เถอะนะครับ แล้วพอมาเกาะที่นิ้วแล้วเนี่ยดูน้องมากเลยนะฮะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นกิมมิคอีกอย่างของ Goldburn นะฮะ นั่นก็คือการแปลงร่างเป็นโล่นะครับ วิธีการแปลงร่างก็ขั้นแรกให้ถอดหัวออกมาก่อนนะครับ ดึงออกมาแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นก็ให้พลิกมาด้านหลังแบบนี้นะครับ ให้กางตรงส่วนขาออก แบบนี้ทั้งสองข้าง จากนั้นก็หมุนกรงเล็บไปที่องศานี้ แล้วก็เอาขาลงแบบนี้ พอได้อย่างนี้แล้วให้หมุนตรงส่วนปีกลงมาแบบนี้นะครับ ทั้งสองข้างเลย จากนั้นก็พับตรงส่วนหางนี่ขึ้นไป แบบนี้นะครับ จากนั้นก็มาที่ส่วนของหัวที่ถอดไปนะครับ ให้ดันตรงส่วนหมวกเกราะนี่เข้าไปแบบนี้นะฮะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นใช้จอยตรงนี้ต่อเข้าไปที่ตรงส่วนนี้นะฮะ แบบนี้ ก็เป็นรูปของโล่แล้วนะฮะ จากนั้นก็พลิกไปด้านหลังนะครับ แล้วก็เอา part ด้ามจับของโล่นี่ไปติดไว้ตรงนี้ เท่านี้ก็จะแปลงร่างเป็นโล่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะฮะ ด้ามจับข้างหลังนี้ก็สามารถเอามาให้ Gridknight ถือได้แบบนี้นะครับ พอเป็นโล่แล้วเนี่ยก็สวยมากเลยนะครับ ด้วยสีทองที่เขาลงมาให้นะครับ มันค่อนข้างจะลงตัวนะฮะ ถึงวิธีการแปลงร่างจะง่ายๆนะครับ พับไปพับมานะฮะ แต่ว่าออกมาแล้วค่อนข้างจะดูดีเลยนะฮะ กิมมิคถัดมาของ Goldburn นะครับ ก็คือสามารถรวมร่างกับ Gridknight ได้นั่นเองนะฮะ ขั้นแรกก็ให้ถอดส่วนหัวออกมาก่อนนะฮะ เหมือนกับตอนเป็นโล่เลย จากนั้นก็พับขาไปด้านหลัง แล้วก็จัดทรงให้เหมือนกับตอนที่เป็นโล่เลยนะฮะ แล้วตรงนี้ก็จะมีจอยอยู่นะครับ ให้ดึงออกมา ทั้งสองข้าง แบบนี้นะฮะ จากนั้นก็เอาส่วนหัวของ Goldburn ที่ถอดออกมานะฮะ ใช้ตรงส่วนนี้ติดเข้าไปที่ตรงนี้นะฮะ แบบนี้ แล้วก็เอาจอยที่ดึงออกมาติดเข้าไปที่หลังของ Gridknight เท่านี้ก็รวมร่างกับ Gridknight เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ พอติดปีกเข้าไปแล้วนะฮะ ดูเท่ขึ้นมาเลยนะฮะ มองจากด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับกิมมิคของ Goldburn ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะฮะ วิธีการติดฐานสำหรับยืนบนหลัง Dynarex นะครับ ขั้นแรกนะครับก็ให้ถอด Goldburn ที่ติดอยู่ด้านหลังของ Gridknight ออกก่อนนะฮะ จากนั้นก็ให้นำขาตั้งนะครับ มาติดเข้าไปที่ตัว Gridknight นะครับ แบบนี้นะฮะ ส่วนของ Goldburn ที่ถอดออกไปนะครับ ก็พับจอยตอนที่รวมร่างกับ Gridknight ไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็มาติดไว้ที่ขาตั้งแบบนี้ จากนั้นก็ให้มาที่ส่วนท่อนล่างของ Dynarex นะฮะ ให้ดึงตรงส่วนนี้ขึ้นนะฮะ แบบนี้ แล้วก็นำ part นี้นะครับ มาติดเข้าไปที่ตรงนี้ แล้วก็พับลงเหมือนเดิม จากนั้นก็นำท่อนบนของ Dynarex มาติดคืนเข้าไปนะฮะ เท่านี้ตรงนี้ก็จะมีที่ให้สำหรับเอาขาตั้งนี่ไปเสียบแล้วนะฮะ ก็สามารถนำตัว Gridknight ที่ติดขาตั้งแล้วไปเสียบไปได้เลยนะฮะ แบบนี้ เท่านี้ก็จะสามารถโพสท่าที่ Gridknight ไปยืนอยู่บนหลังของ Dynarex แบบตอนจบในอนิเมะได้แล้วนะฮะ เท่มากเลยนะครับ แบบนี้ออกมาได้ใกล้เคียงกับในอนิเมะมากเลยนะฮะ ฮิโช จักเรสไดคาเอ็น บาร์นิงเกอร์ กริดโด เล็กซ์ โล อันนี้ก็โพสเป็นท่าโจมตีในตอนสุดท้ายนะครับ ที่เป็นการโจมตีผสานระหว่าง Rex Roar กับ Gridknight Storm นะฮะ ซึ่งตอนที่ดูในอนิเมะตอนนั้นนี่ขนลุกมากเลยนะครับ ต่อไปก็ถึงกิมมิคที่คิดว่าหลายๆคนน่าจะรอคอยกันนะครับ นั่นก็คือการรวมร่างเป็นไคเซอร์กริดไนท์นั่นเองนะฮะ 今こそ千人の力合わせる時だ
โอ้
はいขั้นตอนการรวมร่างเป็นไคเซอร์กริดไนท์นะครับ ผมก็จะไม่ได้ทำตามคู่มือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ จะเอาตามที่ผมลองแล้วมันสะดวกที่สุดนะฮะ ขั้นแรกนะครับให้ถอด part มือขวาของกริดไนท์ออกก่อนนะฮะ แบบนี้ จากนั้นก็มาที่ส่วนล่างของ Dynazenon นะฮะ แล้วก็ดึงตรงนี้ขึ้น แบบนี้นะฮะ ตรงนี้จะเห็นว่ามันจะเป็นช่องว่างอยู่นะครับ ซึ่งเขาก็ได้ให้ part นี้มานะฮะ มันจะเป็น part เอาไว้ปิดรูนี้นะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ มันก็จะปิดแบบนี้นะฮะ ตรงนี้ก็จะไม่มีช่องว่างแล้ว อันนี้ก็เป็น part ที่จะใส่ก็ได้หรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะครับ ถึงไม่ใส่ก็สามารถรวมร่างได้ตามปกตินะฮะ มันแค่ช่วยปิดรูตรงนี้เฉยๆนะครับ ต่อไปนะครับ ให้ยกขาของกริดไนท์ทั้งสองข้างไปด้านหลังนะฮะ แล้วก็เอาจอยตรงนี้นะครับ ไปติดที่หลังของกริดไนท์ แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ยกแขนของกริดไนท์ขึ้นนะฮะ แล้วก็หมุน ขึ้นไปแบบนี้ ทั้งสองข้างแบบนี้นะฮะ ถัดมาก็มาที่ส่วนของ Dyna Wing นะครับ ให้พลิกไปที่ข้างใต้นะครับ จะมีล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ ให้ปลดล็อกตรงนี้ออก ตรงนี้ก็จะเป็นจอยสำหรับติดที่หลังของกริดไนท์นะฮะ แล้วก็ให้ดึงจอยตรงนี้ขึ้นมานะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นจอยที่ติดที่หน้าอก จากนั้นก็พับปีกของ Dyna Wing ลงมาประมาณนี้นะฮะ ทั้งสองข้าง แล้วก็นำไดนาวิงมาติดที่ตัว Gridknight นะฮะ ให้แขนมันเข้าไปในช่องนี้นะครับ เหมือนกับตอนที่รวมกับไดนาโซเจอร์เลย จากนั้นก็ให้จอยตรงนี้ติดเข้าไปที่หน้าอกของ Gridknight นะฮะ แบบนี้ แล้วก็พับปีกของไดนาวิงเข้ามานะฮะ แล้วก็ให้กางตรงล็อกนี่ มาติดที่ด้านหลังของ Gridknight ทั้งสองข้าง ให้ได้แบบนี้นะฮะ พอได้แบบนี้แล้วก็พับขาของ Gridknight ขึ้นไปนะครับ แบบนี้ จากนั้นก็ให้นำส่วนแขนของ Dynazenon เปิดฝาออก แล้วก็ติดเข้าไปที่แขนของ Gridknight เหมือนกับตอนที่รวมร่างกับ Dyna Soldier เลยนะครับ พอได้แบบนี้เราก็ปิดฝา อีกข้างก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ พอได้แบบนี้แล้วก็พักไว้ก่อนนะฮะ จากนั้นก็มาที่ Goldburn นะฮะ ก็จะเป็นส่วนของเกราะหน้าอกนะครับ ขั้นแรกก็ให้ถอดหัวออกก่อนนะฮะ แบบนี้ ซึ่งหัวนี้ก็จะกลายเป็นหมวกเกราะนะครับ จากนั้นก็ให้พลิกไปที่ด้านหลัง แล้วก็ปรับองศาของปีกให้ตรงนะครับ แบบนี้ จากนั้นก็กางขาออกมาแบบนี้ หมุนส่วนเท้า ให้อยู่ที่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เอาขาลงมาแบบนี้นะครับ จากนั้นก็พับหาง เรียบร้อยนะครับ แล้วก็นำไปติดที่ไดนาวิงนะครับ จากนั้นก็มาที่ Dyna Soldier นะครับ Dyna Soldier ก็จะเป็นส่วนของปืนใหญ่ Dynamic Cannon ซึ่งวิธีการแปลงร่างก็จะเหมือนกับตอนที่เป็น Dynamic Cannon เลยนะครับ จะต่างกันแค่นิดหน่อย ก็ทำเหมือนกันเลยครับ กับหัว ดึงส่วนปากของ Dyna Rex ออกมา แล้วก็เอาขาทั้งสองข้างติดกัน จากนั้นก็หุบกรงเล็บที่เท้า แล้วก็จัดทรงตรงแขนหน่อยนะฮะ จากนั้นก็ให้เอาหางหมุนไปด้านนี้นะครับ จากนั้นก็นำหมวกเกราะของ Dynazenon นะครับ มาติดเข้าไปตรงนี้นะฮะ พอได้แบบนี้แล้วนะครับ ให้เอามือจับอาวุธของ Gridknight นะครับ มาจับเข้าไปที่ตรงไกนะครับ จากนั้นก็ให้นำจอยตรงนี้ของ Dynamic Cannon มาติดเข้าไปที่ไหล่ตรงนี้นะครับ แล้วก็บอลจอยของมือจับอาวุธก็ให้ติดเข้าไปที่แขนของ Gridknight ตรงนี้นะฮะ จากนั้นขั้นสุดท้ายนะครับ ให้เอาส่วนหัวของ Goldburn ที่ถอดออกนะฮะ มาพับแบบนี้ แล้วก็เอาหมวกเกราะมาใส่เข้าไปที่หัวของ Gridknight ให้ลงล็อกแบบนี้นะฮะ จากนั้นก็จัดทรงเขาให้ขึ้นไปแบบนี้ สุดท้ายนะครับ ก็กางปีกด้านหลังออกนะฮะ แล้วก็เอาปืนขึ้นไปแบบนี้ก่อนนะฮะ ทั้งสองข้างเลย แล้วก็นำ effect part ผ้าคลุมมานะครับ ติดเข้าไปตรงนี้ แล้วก็ให้ตรงนี้มันเข้าล็อกแบบนี้นะฮะ จากนั้นก็ค่อยพับปืนลงมา อีกข้างก็ทำเหมือนกันเลยนะฮะ จากนั้นก็เอาปืนลง
超合体王カイセルグリッドナイト。
เมื่อรวมร่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ออกมาเป็นไคเซอร์กริดไนท์ที่เท่มากๆเลยนะครับ แค่เห็นก็ขนลุกแล้วนะฮะ พอรวมร่างแล้วนะครับ ส่วนสูงเนี่ยก็จะพอๆกับตอนเป็นไดนาเซนอนนะฮะ เพราะว่ามันเปลี่ยนแค่ตรงคอของหุ่นจากไดนาโซเจอร์เป็นกริดไนท์แล้วก็เอาไดนาโซเจอร์ไปติดที่ไหล่แทนนะฮะ พอรวมร่างแล้วก็จะสูงพอๆกันนะครับ ส่วนพวกจุดขยับเนี่ยก็จะเหมือนกับไดนาเซนอนทุกอย่างเลยนะฮะ แต่ว่าติดตรงที่ตัวไคเซอร์กริดไนท์เนี่ยเขามีผ้าคลุมแล้วก็มี Dynamic Cannon ติดที่ไหล่นะครับ มันก็เลยทำให้ขยับค่อนข้างลำบากกว่าไดนาเซนอนนิดหน่อยนะครับ ลองดูใกล้ๆก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ กับสีทองที่เขาทำมาของตัวโกเบิร์นเนี่ย พอมาติดที่หน้าอกแล้วมันดูอลังการมากเลยนะครับ ส่วนพวกจุดขยับนี่ผมอาจจะไม่ได้พูดละเอียดนะครับ เพราะว่าเคยพูดไปแล้วตอนคลิปไดนาเซนอนนะฮะ จุดที่ติดก็จะเป็นอย่างแขนนี่เวลายกขึ้น มันก็จะติดตรงส่วนเกราะหน้าอกนะครับ แต่ว่าเราก็สามารถพับเกราะหน้าอกหลบแบบนี้ได้นะฮะ ก็จะยกได้สูงขึ้น ส่วนด้านหลังที่เป็นผ้าคลุมนี่ก็อลังการมากเลยนะครับ ถึงแม้ว่าในเรื่องเนี่ยมันจะโผล่มาแป๊บเดียวนะครับ แล้วก็หายไปนะ ตรงส่วน Dynamic Cannon นี่ก็จะเป็นทั้งตัวของ Dyna Soldier เลยนะฮะ มาติดตรงที่ไหล่แบบนี้นะฮะ จุดที่น่าเสียดายนิดนึงนะครับ ก็คือตรงปากเนี่ยมันไม่สามารถอ้าแบบในอนิเมะได้นะครับ มันจะเป็นอ้าแบบอย่างนี้แทนนะครับ เหมือนกับตอนที่เป็น Dyna Rex ก็แน่นอนว่าจะทำท่ากอดอกเหมือนกับในอนิเมะไม่ได้นะครับ เพราะว่าแขนเขาไม่สามารถยกมาข้างหน้าได้เหมือนกับในอนิเมะนะฮะ แล้วก็บวกกับแขนขวานะครับที่มี Dynamic Cannon ติดอยู่ที่ไหล่ด้วยนะฮะทำให้ยกสูงมากก็ไม่ได้นะฮะ เทียบขนาดกับ robot ทามาชิกันดั้มก็จะได้ประมาณนี้นะครับ กันดั้มก็ยังตัวเท่าขาอยู่นะฮะ เพราะส่วนสูงไคเซอร์กริดไนท์เนี่ยมันก็จะพอๆกับไดนาเซนอนนะฮะ เทียบขนาดกับ ดี เอ็กซ์ Full Power Gridman ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ตัวไคเซอร์กริดไนท์เนี่ยสูงกว่าประมาณนึงเลยนะครับ Full Power Gridman นี่สูงแค่หน้าอกของไคเซอร์กริดไนท์เองนะฮะ พอได้มาเล่นไคเซอร์กริดไนท์แล้วเนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะเอาตัว ดี เอ็กซ์ Full Power Gridman มาเล่นเลยนะครับ เพราะว่าเล่นแล้วไม่สนุกเลยนะฮะ เล่นไปหลุดไปนะครับ ไม่เหมือนไคเซอร์กริดไนท์นะครับที่แข็งแรงกว่านะฮะ อันนี้ก็ pose ไว้เป็นท่า pose ตอนที่เพิ่งรวมร่างเสร็จนะครับ เนื่องจากว่าตัวค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็เลยมาหาฐานที่จะทำให้เหมือนบินอยู่กลางอากาศเหมือนในอนิเมะไม่ได้นะฮะ ก็เลยต้องยืนกับพื้นไปก่อนนะฮะ แต่ว่า pose ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าเจ๋งแล้วนะครับ
カイセルナイトダブルストーム。
อันนี้ก็ pose ไว้เป็นท่าโจมตีไคเซอร์ไนท์ Double Storm นะครับ ที่จะปล่อยลำแสงออกไปจากมือทั้งสองข้างนะครับ ซึ่งในอนิเมะแล้วเนี่ยจริงๆแล้วมันต้องยกแขนขึ้นมาสูงกว่านี้นะครับ ให้มันตั้งฉาก แต่ว่าตัว ดี เอ็กซ์ นี่มันทำได้เท่านี้นะครับ จริงๆแล้วจะยกให้เหมือนในอนิเมะก็ได้นะครับ แต่ว่าจะต้องพับตรงแผงหน้าอกหลบ แล้วก็พับปีกข้างหลังหลบนะฮะ
カイセルナイトサークラ
อันนี้ก็โพสเป็นท่าโจมตีอีกท่าหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของไคเซอร์กริดไนท์นะครับ นั่นก็คือการปล่อยกริดไนท์เซอร์คิวเลอร์ที่ปกติจะเป็นวงแหวนเล็กๆนะครับ แต่ว่าพอเป็นไคเซอร์กริดไนท์ซาคูเลอร์แล้วเนี่ยมันจะใหญ่มากจนขยายไปฟันศัตรูรอบทิศทางได้เลยนะฮะ ลองสลับเอากริดแมนมารวมร่างกับไดนาเซนอนแล้วก็โกเบิร์นแล้วก็ลองสลับกริดไนท์ไปรวมร่างกับพวก Asset Weapon แทนก็จะได้แบบนี้นะครับ มีอยู่ประมาณ สองสาม คอมเมนต์นะครับที่ request มาในคลิป Dynazenon นะครับว่าอยากจะให้ลองเอามาสลับกันนะฮะอันนี้ผมลองสลับให้ดูแล้วนะครับว่ามันสามารถสลับกันได้นะครับ อาจจะติดตรงที่ตัวกริดไนท์นะครับไม่สามารถสวมหมวกเกราะของ Full Power Gridman ได้นะฮะเพราะว่าทรงของหัวของกริดไนท์เนี่ยเขามีหูที่ยาวกว่านะฮะก็เลยทำให้ไม่สามารถสวมลงไปได้นะฮะส่วนหมวกเกราะของไคเซอร์กริดไนท์นะครับสามารถสวมลงไปบนหัวกริดแมนได้สบายมากเลยนะฮะพอดีเป๊ะเป็นยังไงกันบ้างครับกับ ดี เอ็กซ์ Gridknight และ Goldburn สำหรับส่วนตัวผมแล้วนะครับผมโอเคมากๆเลยนะครับมันเหมือนกับว่าซื้อ ดี แอล ซี เพิ่มของ Dynazenon นะครับทำให้เราสามารถรวมร่างเป็นร่างสุดยอดอย่างไคเซอร์กริดไนท์ได้นะฮะซึ่งข้อเสียนะครับเท่าที่ผมดูแล้วเนี่ยมีอยู่จุดเดียวเลยนะฮะนั่นก็คือตรงส่วนปืนใหญ่ Dynamic Cannon ที่ติดอยู่ที่ไหล่ด้านขวาของไคเซอร์กริดไนท์นะฮะเนื่องจากมันเป็นการเอา Dyna Soldier ทั้งตัวนะฮะขึ้นไปติดอยู่บนไหล่แบบนั้นนะฮะมันก็เลยทำให้ตัวหุ่นเนี่ยมันจะเอียงไปทางขวานิดนึงนะฮะถ้าสังเกตดูในคลิปก็จะเห็นนะฮะว่าเวลายืนเนี่ยเขาจะเอียงไปทางขวาตลอดนะฮะมันก็ทำให้ผมไม่กล้าที่จะติด Dynamic Cannon ทิ้งเอาไว้แล้วก็ตั้งโชว์แบบนี้นะฮะตอนตั้งโชว์ผมคงเป็นไคเซอร์กริดไนท์ที่ถอด Dynamic Cannon ออกนะฮะเรื่องจุดขยับก็อาจจะมีติดขัดบ้างนะครับซึ่งแน่นอนอยู่แล้วนะฮะว่ามันเป็นตัว ดี เอ็กซ์ นะครับถ้าเกิดว่าจะให้มันขยับได้ดีกว่านี้ก็คงจะต้องไปเล่นตัวโมเดลอยนะฮะส่วนเรื่องของกิมมิคลูกเล่นแปลงร่างอะไรพวกนี้จัดเต็มมากเลยนะครับไม่ผิดหวังเลยจริงๆนะฮะสำหรับคะแนนนะครับผมจะขอให้ไปที่ แปดเต็มสิบครับ หักคะแนนไปแค่เรื่องของ Dynamic Cannon ที่ติดอยู่ที่ไหล่ขวาอย่างเดียวเลยนะฮะ ส่วนที่เหลือนี่ผมโอเคหมดเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนๆ Dynazenon หรือว่าเก็บซีรีส์ Gridman นี่ก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าไม่ซื้อเซตนี้ก็จะไม่สามารถรวมร่างเป็นไคเซอร์กริดไนท์ได้นะฮะสำหรับรีวิวในครั้งนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครมีความคิดเห็นอะไรอยากจะพูดคุยเกี่ยวกับตัว ดี เอ็กซ์ Gridknight และ Goldburn เซตนี้หรือว่าจะเกี่ยวกับไคเซอร์กริดไนท์หรือว่าจะเกี่ยวกับซีรีส์ Gridman Dynazenon หรือว่าอยากจะติชมรายการก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เต็มที่เลยนะครับสำหรับใครที่รับชมมาถึงตอนนี้นะผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับถ้าเกิดดูคลิปนี้จบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันด้วยนะครับส่วนครั้งหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับครั้งนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่เสาร์หน้าขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ